ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกวันศุกร์นะคะ จะเจอกันวันศุกร์ที่แบบว่าชิลๆสบายๆนะคะ อยากกินอะไรก็ทำกินกันเป็นเพื่อนกันนะคะ พูดคุยกันทักทายกันนะคะ ทุกวันศุกร์กับตาตนยอไลฟ์ของเรานั่นเองนะคะ ศุกร์ที่แล้วนี่ใครได้ดูก็จะเห็นว่าอีฉันฮาโลวีนแบบสุดๆนะคะ เพื่อนอีฉันก็บอกว่าอีฉันทำถึงมากกว่าทำถึงคือทำเกินค่ะ เพื่อนอีฉันบอกอีฉันทำเกินนะคะก็
เกินยังไงฮะพี่
เพราะมันเกินมากเกินไปค่ะ <laughs> มันทำเกินไปนะคะก็
มีแต่คนบอกน่ารัก
น่ารักแต่พอมาเห็นรูปตัวเองนะมันดูเหมือนงิ้วเลยหน้ามันขาวๆ <laughs> หน้ามันขาวๆมันไม่เหมือนแบบฮาโลวีนอ่ะมันเหมือนตรุษจีน
อืม
<laughs> แบบว่าหน้ามันขาวๆใช่ไหม
อืม
กลมๆใช่ไหมแล้วก็ ตาเล็กๆใช่ไหมแล้วก็แบบหน้า มันดูแบบว่า <laughs> เหมือนงิ้วเพราะว่าแป้งที่ใช้มันแบบเหมือนแป้งงิ้วไงเธอ
อืมมีชั่วอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ใช่แน่มีคนนั้นมาแล้วนะคะสวัสดีทักทายกันด้วยนะคะวันนี้วันศุกร์นะคะ
ใช่ฮะ
กลับนะคะไม่ใช่กลับเข้ามานะคะเดือนใหม่แล้วนะคะปีหน้าก็ทันไม่ใช่เดือนหน้าก็ธันวานะคะนี่เตรียมคริสต์มาสกันนะคะแล้วก็อีกไม่นานก็จะปีใหม่แล้วนะคะเวลามันผ่านไปโวยขนาด แปลว่าอะไร
ทำไม
โวยโวยขนาดคนเมียงคนเมียง
ยังไงฮะ
เวลาผ่านไปไวมากค่ะ
อืม
ผ่านไปไวมากเลยนะคะก็แป๊บๆนะคะก็จะ นี่ เมื่อวานใครได้ลอยกระทงบ้างอีฉันไม่ได้ลอยกระทงนะคะพระจันทร์ก็ยังไม่เห็นเลยเพราะว่าบ้านนะคะต้นไม้มันบังหมดนู่นพระจันทร์ไปอยู่บ้านนู้น
อืม
ถ้าจะดูพระจันทร์ต้องเดินไปบ้านนู้นนี่ฉันขี้เกียจไปนะคะก็เป็นว่า อธิษฐานในใจละกันนะคะช่วงนี้แบบว่าลอยกระทงก็แบบด้วยความที่ช่วงนี้ขาวดำใช่ไหมคะก็จะความคึกคักก็อาจจะน้อยลงหน่อยนะคะแต่ที่เชียงใหม่นี่เขามีเทศกาลแบบโคมลอยแบบโอ้โหอภิมหาอลังการสวยงามมากเลยถ้าเกิดว่าใครได้ไปหรือว่าใครเห็นคลิปนะคะอ่ะวันนี้วันศุกร์นะคะอีฉัน
เดี๋ยวคอมเมนต์หน่อยฮะสวัสดีพี่ติ๊กจากคุณเกรียงไกรนะครับ
คุณเกรียงไกรเกรียงไกรนะคะโหชื่อแบบว่าสุดยอดเลยนะคะ
ใครเขาลอยกันจากคุณพนารังสีฮะ
ทำไงคะถ้าไม่ลอยแล้วทำไงอ่ะ บอกหน่อยสิเหมือนกันเลย
นอนอยู่บ้าน อื
<laughs> เหมือนกันเลยนะคะคือ
ม
ถ้าไม่มี ถ้าอีฉันอยู่เชียงใหม่อีฉันคงได้ไปลอยเพราะว่าน้องอีฉันนี่จะอินกับทุกเทศกาลมากเลยนะคะต้องไปเที่ยวต้องไปถ่ายคลิปรีวิวนั่นนู่นนี่นะคะ
อืม คุณเกรียงไกรบอกพี่ติ๊กน่ารักขอบอก
วันนี้ โอ้ขอบอกเลยนะคะอ่ะก็ขอบคุณเจ้านะคะ เจอกันทุกวันศุกร์นะคะอีฉันวันนี้ ปกตินะวันศุกร์เนี่ยก็จะแบบเหนื่อยๆทำภารกิจนั่นนู่นนี่มาวันนี้ก็แน่นอนเมนูของเรานะคะมันก็จะเป็นที่แบบง่ายๆนะคะแต่ว่าวันนี้พ่วงคำว่าสุขภาพนิดนึงแน่ คืออะไรที่เป็นกระเจี๊ยบเนี่ยมันก็สุขภาพหมดดีต่อลำไส้นะคะกินแล้วดี
สุขภาพเริ่มต้นที่ลำไส้ครับ
สุขภาพเริ่มต้นที่ลำไส้นะคะ ใครชอบกินกระเจี๊ยบบ้างนะคะปกติตอนเช้าเอ้ยไม่ใช่คือมื้อปกติเนี่ยก็จะปิ้ง sourdough นะคะแล้วก็ทำออมเล็ตไข่แล้วก็เอากระเจี๊ยบไปคั่วๆกับเนยหรือว่าน้ำมันมะกอกนะแล้วก็กินกับ ไข่กับ sourdough ขนมปังแค่นั้นเองอร่อยแล้วอร่อยแล้วแต่วันนี้มันจะเป็นสปาเกตตี้เบคอนใส่กระเจี๊ยบปกตินะสปาเกตตี้เบคอนนะมันต้องใส่ใบโหระพาใช่ไหมแต่วันนี้ลองใส่กระเจี๊ยบดูเพิ่มความ
น่ากินจัง
healthy เพื่อสุขภาพนิดนึงนอกจากจะกินเบคอนแล้วนะ
คุณพนัทรังสีถามว่าวันนี้ไม่เป็นนางนพมาศเหรอ
ไม่ใช่เมื่อวานเหรอคะ
แล้วก็วันเกิดมาวันหนึ่ง
มันเกิดมาวันหนึ่ง ถ้าให้เลือกนะคะระหว่างฮาโลวีนกับลอยกระทงอีฉันเลือกฮาโลวีนค่ะ
เชื่อฮะเชื่อ
ถ้าลอยกระทงนี่ฉันก็ต้องไป ไม่ค่อยจะเหมาะกับชุดไทยเท่าไหร่นะหน้าตาไม่ค่อยเหมาะกับชุดไทย ขนาดฮาโลวีนนะใส่ออกมายังดูเป็นงิ้วเลยเป็นอมวยเหมือนงิ้วเลยป่ะเปิดเตากันดีกว่า นะคะเปิดเตากันเพื่อ
มันจะเข้ากันหรอครับมีคนถามเมนู
ฮะ ก็ลองดูไงเนี่ยทุกอย่างเนี่ยวันนี้ เริ่มต้นไปพร้อมกันเลยนะคะอีฉันเคยเห็นคนทำแล้วมันต้องรอดสินะคะวันนี้
อืมใช่ฮะ
มันกินเบคอนอย่างเดียวมันไม่ได้มันอ้วนเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะใส่กระเจี๊ยบลงไปหน่อยนึงนะคะเพื่อจะได้ดูแบบมี texture มีผักหน่อยนะคะดูเป็นคนมีสาระนิดนึง
เชื่อ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันนะคะน้ำมันก็น้ำมันมะกอกเด้อ
อืม
ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ โอ้ไม่ต้องน้ำมันมะกอกลืมไป เดี๋ยว
เคยใส่ชุดไทยงานโขนพี่ฟอร์ดไงพี่ติ๊กเคยใส่เหรอครับ
เพราะว่า ชุดเมือง ลืมไปฉันต้องเอานี่ก่อน
อ๋อ อะไรฮะ
เบคอนลงก่อน
อ๋อ
เพราะเบคอนน้ำมันมันเยอะแล้วไง นี่ เบคอน เจียวเบคอนก่อนนะ เพราะเราอาจจะไม่ต้องใส่น้ำมันเนี่ยเราเทน้ำมันออกแล้ว เพราะเบคอนมันก็มีน้ำมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
มาเจียวเบคอนหอมๆกันนะคะเส้นเราก็ลวกแล้วนะคะ นี่ แค่เบคอนนี่ก็หอมแล้วแก
จริง
เจียวเบคอนก่อนจริงๆต้องเจียว สักพักหนึ่งอะจนมันแบบ กรอบหน่อยนะ แต่เบคอนถุงนี้จะมันเยอะนิดนึงหอมเนาะแค่นี้ก็หอมแล้ว
อืม
วันนี้วันศุกร์นะพรุ่งนี้ก็ หยุดกันแล้วนะ
อืม
ปีนี้ จริงๆอ่ะตอนปีใหม่ปีนี้อีฉันมีงานเข้าดาวที่ขอนแก่นนะ
อืม
มันจำไม่ได้มันเป็นงานจังหวัดหรือว่างานร้านนะ ไม่รู้ว่า cancel หรือเปล่า ขออย่าให้
อืม
cancel นะอีฉันนะอยากจะไปเข้าดาวต่างจังหวัด
อืม
<laughs> จำไม่ได้ว่า cancel ไหมแต่ในไลน์กรุ๊ปมันยังไม่ cancel
อย่างนี้สปอนเซอร์ก็เหงาแย่เลยครับพี่
อะไรนะ
สปอนเซอร์ก็เหงาเลยสิ
สปอนเซอร์เหรอ
อืม
เขาก็มีงบอยู่แล้วไงเธอ
อ๋อ
งบมัน แจกจ่ายไปหมดแล้วอันไหนที่เราคิดว่าอันไหนที่แบบ มันทำไปแล้วอ่ะมันวางงบไปแล้วมันจัดการไปแล้วอ่ะแบบตั้งแต่ต้นปีหรือกลางปีอะไรเงี้ย
อืม
มันก็น่าจะไม่ล้มเลิกเลยนะแกนะ
ใช่
เพราะว่า เขาขอความร่วมมือเนาะแกเนาะ
อืมเขาขอความร่วมมือเขาไม่ได้ของด
ใช่
พรุ่งนี้ผมทำงานไม่ได้หยุดครับจากคุณณัฐพงศ์ครับ
นี่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรา
กระเจี๊ยบเขากินแต่ดอกไม่ใช่เหรอ
คนละเรื่องกัน อันนั้นกระเจี๊ยบแดงฉันก็งงเหมือนกันนะเอาจริงๆ
อืม
ก็งงเหมือนกัน อันนั้นกระเจี๊ยบแดงอันนี้กระเจี๊ยบเขียวมันมีสองแบบนะคะนี่นะคะ
อืม อืม เอา
อ๋อไง นะ
อืมหอมจังเลยอ่ะ
ใส่กระเทียมนิดนึงนะคะ
ทำไมพี่ทำอันนี้ถึงไม่ใส่กระเทียมก่อน
มันจะไหม้ไงคะ มันจะไหม้นะคะ
อ๋อ
นี่ หอมหอมนะคะ ใส่พริกใส่พริก ใส่พริกลงไป น้ำมันเพิ่มนิดนึง โอ้
น่ากินจังเลยอ่ะ
พอน่ากินแค่นี้ก็น่ากินแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไปนะคะ เนี่ยไง
คืนนี้ทำอะไรทานครับคนนี้น่าจะเพิ่งมานะฮะ
สปาเกตตี้นะคะผัดสปาเกตตี้เบคอนใส่กระเจี๊ยบด้วยเนี่ยเห็นไหมเขียว
อืม คุณพนัสรังสีตอบให้นะฮะบอกว่าหมี่ซั่วฮะ
เพื่อสุขภาพ นิดนึงนี่เขาเลิกกินเจกันแล้ว
อืม
ช่วงกินเจเราได้ทำเจไหมไม่ได้ทำเลยเนาะ
ไม่ได้ทำฮะ
นี่นะคะ ตอนแรกนึกว่าเส้นจะไม่พอพอมันอืดแล้วมันก็พอเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้พริกขี้หนูแทนได้ไหมครับ
นี่ นี่ ใส่พริกขี้หนูทานก็ได้นะ
อืม
อ่ะ ใส่เกลือลงไป เกลือนะคะ พริกไทย โอ้เราลืมอีกอันหนึ่งเขาให้ใส่เนยลงไปนิดหนึ่งเดี๋ยวขอปิดไฟแป๊บหนึ่งก่อนที่ เดี๋ยวเตรียม
อ๋อใส่เนยลงไปนิดนึงเหรอฮะ
เขาใส่เนยเขาให้ใส่เนยตอนจบนะรอแป๊บหนึ่ง หาเนยแป๊บหนึ่ง โอ้โห อ่ะ เจอละ เดี๋ยวเขาจะให้ใส่เนยตอนจบนิดนึงนะคะเรา เดี๋ยวค่อยใส่ โอเค นี่ สีสันดูดีเนาะ
อืม
เดี๋ยวชิมเส้นก่อนว่ามันเค็มพอไหม โอ้โห ว้าว ได้อีก ดูดี เราใส่พริกไปไม่เยอะ
ไหม้แล้วไหม้แล้วยังไม่ไหม้ฮะ
ยัง อย่าขู่กันสิ <laughs> ยิ่งกลัวไหม้อยู่
อืมอันนี้อะไรฮะ
ใส่ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ
ซอสปรุงรสหน่อย
โอ้โห เพลินเลยอ่ะ ขอกดหน่อยนะฮะ
โอ้ อ่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะโอ้ ใส่น้ำตาลตัดนิดนึง
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่ อ่ะแล้วเขาก็ให้ใส่ น้ำต้มเส้นหน่อย นี่น้ำต้มเส้นที่เราต้มนะ
เออผมอยากรู้ทำไมเขาต้องใส่น้ำต้มเส้นนะ
มันจะหอมไง
อืม
นี่ใส่น้ำต้มเส้นหน่อย นี่ขนาดเรากินอะไรกันมาแล้วนะเมื่อกี้
ใช่
อธิบาย <laughs> เรากิน
กินเยอะมากอ่ะ
ไก่ย่างส้มตำปลาดุก
อืม
ลูกชิ้นทอดอร่อยแล้ว
โอ้โห
อ่ะ
ดูหน้าตาทุกคน
ใส่เนยนิดหนึ่งใส่เนยนิดหนึ่ง ใส่เนยคลุกนิดหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้เละละเละนิดหนึ่งละ โอ้ ฉันอาจจะใส่พริกน้อยไปหน่อย
ใช่
ไม่มีกลิ่นพริกเลยใช่ไหม
อืม
นี่แหละ นี่ใส่เนยแล้วมันก็จะหอมนิดนึงอ่ะได้กลิ่นหอมเนยไหม
อืม หอมหอม
หอมเนยใช่ไหม
ใช่เออแต่พี่พูดถูกขาดกลิ่นพริกไปนิดนึง
กำลังว่าจะใส่เพิ่มอีกสักนิด
อืม
แต่ว่า มัน
น่าอร่อยจังเลยครับพี่ติ๊กมิสเตอร์ทีมจากคุณปฐมพลฮะ
เอาแซ่บๆใส่พริกนิดนึงไหม
อืมใส่พริกเพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้
พริกเพิ่มอีกหน่อยนะ พริกเพิ่ม นิดนึง พริกเพิ่มหน่อยละ
โอ้โห
มาแล้วใช่ไหมพริก
ใช่พริกเริ่มตีจมูกขออภัยฮะ โอ้กลิ่นเริ่มตีจมูก
พริกมาแล้วใช่ไหม
ใช่มาแล้วมาแล้วตอนแรกไม่มีกลิ่นพริกเลย แน่
ตอนนี้กระเจี๊ยบมันเหี่ยวไปแล้วล่ะ
อืม
เมื่อกี้กำลังดีๆ
กระเจี๊ยบที่มันกินดิบได้ป่ะพี่
เขาไม่ให้กินดิบ
เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ โอ้ นี่นะคะ เมื่อกี้ผัดนานไปกระเจี๊ยบ เหี่ยวไปนิดนึง
นึกว่าจะใส่รถให้ บ้า
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน โอ้ย
เจี๊ยบดำกระเจี๊ยบแห้งเป็นนิดหนึ่ง เพราะว่า มาเติมพริกกันเมื่อกี้
ครับ โอเคมา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ติ๊กคุยกับ FC ก่อนนะครับ
FC
ใช่ฮะ วันนี้ FC คึกคักอยู่ฮะ
<laughs>
น่ากินค่ะ
เร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามา
คุณชนกกูลเพิ่งมานะฮะ
คุณดาวค่ะคุณดาว
คุณชนกกูลเพิ่งมานะฮะ
คุณดาว มากินสปาเกตตี้ค่ะ
อืมอ่ะ
เพื่อสุขภาพนะคะ
คุยกับ FC ก่อนนะครับพี่ติ๊ก
สปาเกตตี้เบคอน and กระเจี๊ยบนะคะกระเจี๊ยบ นี่ มันนี่ แบบว่าเป็นแบบเพื่อสุขภาพนิดนึงนะนอกจากจะกินเบคอนแล้ว มันจะเป็นไงคือกินเบคอนเข้าไปมันไม่ดีต่อลำไส้แต่เราก็ ใส่กระเจี๊ยบเข้าไปเพื่อล้างลำไส้ <laughs> ร่างกายมันคงงงใช่ป่ะฉันกิน เบคอนอยู่ดีๆอยู่ๆก็มีกระเจี๊ยบมาล้าง เบคอนออกไป <laughs> คงงง
อ่ะ ถ่ายรูปก่อนครับ เขี่ยกระเจี๊ยบออกก็โอเค
เขี่ยกระเจี๊ยบออก รู้เลยว่าใครใช่ไหม มันใส่พี่ก็คงกินไม่ได้
เอ๊ะ โอเคครับหนึ่งสอง
ควัน
สามหนึ่งสองสาม
ดูควัน
ขอ close up หน่อยนะฮะ หนึ่งสองเดี๋ยวนะฮะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สาม
ควัน
โอเค
<laughs> มา
เดี๋ยวขออีกทีนึงพี่เพราะว่าผมเมื่อกี้มันติดภาพ
ข้างหลังลุงลังนิดหนึ่ง
ใช่ครับแป๊บนึง
ไม่เอาความลุงลัง
ใช่ครับ นะครับหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
เรามากินกันดีกว่านะคะ อาทิตย์หนึ่งทำอาหารหนึ่งครั้งดูซิว่า มันจะเป็นยังไงมันจะรอดไหมนะคะมากินกัน
กลิ่นพริกแรงมากอะ
ก็
ตอนแรกไม่มีกลิ่นพริกเลยนะพอผัดพริกเพิ่มปุ๊บนี่แบบโอ้โห
แกบอกว่าให้เติมพริกไงฉันก็เติมเดี๋ยว
กระเจี๊ยบที่นี่แพงมากครับ จากคุณชนกปูนฮะ
เจี๊ยบ ต้องปลูกอะต้อง
น่าอร่อยครับจากคุณมาสเตอร์แพทนะฮะ
ปลูกต้องปลูก อ่ะ แล้วเรามาชิมกันนะคะชิมกัน ชิมเส้นชิมเส้นนะคะ เบคอนเบคอน ฉันอาจจะใส่น้ำตาลตัด ไปนิดนึงเพราะกลัวเผ็ดไงเลยจะตัดน้ำตาลนิดนึง ชิมเส้นก่อน
กระเจี๊ยบที่นี่แพงมากครับ
ยังไงนะฉันก็ว่าต้องใส่ใบโหระพาอยู่ดีแก
หรอ
มันจะหอมกว่า
จริงๆในถุงส้มตำมีนะพี่ใบโหระพา
มาบอกช้าจังเลย ไม่งั้นจะใส่ ใบโหระพาให้มันหอมนิดนึง
เออ คุณมาสเตอร์แพทบอกร้องเพลงก็เพราะทำอาหารก็เก่งมากครับ
แต่ แต่กินกับกระเจี๊ยบก็อร่อยอยู่นะแก
อืม
มันก็จะกรึบๆเหนียวๆอ่ะ
อืมอืม
แต่กระเจี๊ยบสุกไปนิดนึงเพราะว่าฉันอะผัดนานไปมัวแต่เพิ่มมัวแต่ปรุง แต่ถ้าใส่ใบ โหระพา เพิ่มนะ มันจะหอมกว่านี้ เพราะเราแบบชินกับการ ผัดสปาเกตตี้เบคอนใส่โหระพา ก็อร่อยนะนี่ขนาดกิน ส้มตำขนมจีนมาแล้วนะแกเมื่อกี้
ใช่
คือเบคอนน่ะ
อืม
ใส่กับอะไรก็อร่อยอ่ะแก
ถูกครับ
จริง ขาดใบโหระพาแต่ในสูตรเขาไม่มีใบโหระพา กิน
เพลินเลย
เพลิน เพลินแบบไม่ได้เผ็ดมากหอมหอมพริกนิดหน่อย
อืม
เส้นก็เป็นแบบอัลเดนเต้ด้วยนะแก
อืม
เสียดายเดียวกระเจี๊ยบมัน สุกมากเป็นนิดนึง
อืม
แต่อร่อยเลยแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนจบนะเราใส่เนยลงไปคลุกนิดนึงมันหอม
เด็กไม่มาใกล้เลยเหรอคะวันนี้ปันปัน
หอม มันปันกินไก่ไปแล้ว
เออแต่ปันปันกินไก่ไปแล้วนะฮะน่าจะง่วงอยู่ ปันปัน
นั่นเรียกมา
ปันปัน
มันปันมาหาพี่ดาวแล้ว
นี่แล้ว มาให้แม่อุ้มหน่อยแล้ว มันลื่นนะนั่นนะ
มันลื่นมันลื่นทำไมอะลูก <coughs> เล็บเริ่มยาวแล้วเหรอลูก
นะ ปันปันมานี่แล้ว
อ๋อ เพราะว่าเลียเท้าตัวเองแล้วเท้าเปียก
ใช่
มา มาหาพี่ดาวหน่อยมาโอ
ขอ้เพลงครัวในฝันหน่อยครับ
มา คนในฝันคืออะไร
ก็อาจจะ mix มาจาก คนในฝัน
คนในฝันนะคะ
ใช่ฮะ
ต้องไปให้ตาร้อง <laughs> โอเคนะคะวันนี้เมนูของเรานะคะง่ายๆอร่อยนะคะเพิ่มเติมคือเพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะอายุขนาดนี้แล้วต้องมีอะไรดักไว้นิดนึงนะคะอย่างเช่นกระเจี๊ยบนี่เป็นต้นนะคะดิฉันจะบอกว่าเฮ้ยมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามีใบโหระพาใส่หน่อยก็อร่อยมันจะแบบมันจะหอมมันจะความแบบไทยๆเพิ่มขึ้นมานะคะแต่กินแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่ผิดเพราะกินเบคอนแล้วก็มีผักด้วย
ใช่พี่คือถ้าพี่กินอย่างเงี้ยโอเคพี่เพราะว่าพี่ไม่รู้สึกผิดไงพอไม่รู้สึกผิดเพราะพี่คิดว่ามันเข้าไปหักล้างก็โอเคพี่
มันไม่รู้สึกผิด ใช่ไหมคะมันก็ไปหักล้างอ่ะ
ใช่ฮะ
ร่างกายบอกอุ้ยเบคอนมาแล้วสักพักมีกระเจี๊ยบเข้ามา ค่อยรู้สึกแบบอยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อยากกินอะไรอร่อยอร่อยนิดนึงนะคะใช่ไหมคะลูก <laughs> ทำหน้า <laughs> โอเควันนี้นะคะก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับสปาเกตตี้เบคอนกระเจี๊ยบนั่นเองนะคะง่ายๆเมนูง่ายๆแล้วก็อร่อยนะคะอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่เลยอยากจะ เปลี่ยนเป็นใส่ปลาสลิดก็ได้นะปลาสลิดทอดกรอบนะคะแต่ว่าหรือแฮมก็ได้แต่เบคอนนี่เป็นอะไรที่แบบ perfect นะคะโอเคเดี๋ยววันศุกร์หน้าเจอกันใหม่เนาะศุกร์หน้าแม่ก็ น่าจะไลฟ์เหมือนกันเพราะว่าแม่มีธุระอะไรเนาะวันศุกร์เนาะโอเคนะวันศุกร์หน้ามาเจอกันใหม่นะมาเจอแม่กัน